ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยว มาดูอ้อย พันธุ์อะไรนะ เบลลี่พุดด้านะครับเบลลี่พุดด้าผมปลูกไว้ในกระถางนะครับ ตัวนี้ก็อายุในกระถางนี่ก็4 เดือนนะครับ อ้อย4 เดือนแล้ว เพราะว่าผมชำไว้เดือนหนึ่งนะครับลงกระถางอีก4 เดือน มาดูใกล้ๆนะครับ มัน อ้อยเบลลี่พุดด้า มันแตกหน่อแค่หน่อเดียวนะครับ นะ แตกหน่อน้อยมากดังนั้น การเพาะพันธุ์การเพาะชำนี่มันก็ นะครับต้องใช้เวลา ส่วนตัวนี้นะครับถ้าสังเกตดีมันจะเป็นสีแดงนะครับเพราะว่ามันโดนกับแสงแดดแล้วนะส่วนตัวนี้ผมเพิ่งแกะเมื่อเช้านี่นะครับ ยังเป็นสีเขียวอ่อนนะครับกับสีเหลืองอยู่ ครับเดี๋ยวสักพักนึงมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ที่ เหมาะสำหรับ ปลูกไว้สวยงามในสวนนะครับได้เลยนะครับในสวนในบ้านนะครับอย่างผมนี่ก็ปลูกไว้ในบ้านนะครับ ใส่ท่อซีเมนต์ ผมใช้ท่อเล็กท่อ60 เซนนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้อ้อยผมโตมาก ปกติเขาใช้เท่าไหร่80นะครับ ผมใช้แค่60พอ นะครับ ก็ลองปลูกดูนะครับอ้อยเบลลี่พุดด้านะครับ ปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะ เพราะว่ามันก็มีราคาสูงเนาะคั้นน้ำขายคงไม่ได้นะครับ ไว้ประดับสวน อย่างตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ไม่รู้ผมเป็นโรคอะไรไม่รู้นะครับไม่รู้มันเป็นโรคอะไรมันไม่แตกเลยนะครับแต่ยังดี มันแตกออกมา4 หน่อนะครับ ส่วนตัวแม่มันนี่เหมือนจะมีปัญหาจะแกรนละนะครับจะแกรนละนะครับ นี่ผมก็ติดไฟ ประดับโซลาร์เซลล์นะครับไว้ตอนกลางคืนสวยงามดี สวยงามนะครับปลูกไว้ในบ้าน